สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาเจอสาวสวยนะครับ เวฟร้อยสิบนะครับ วันนี้เป็นรถที่ ได้ออกมาจาก การชิงโชค นะครับวันนี้เราก็ติดเลย นะครับ นะเขานำมาให้เราก็ ทำตามรายการนะครับ ก็ติดพ่วงข้าง แบบสลักของ อาจารย์นี่ก็คือ อ่าอันนี้เขาขอแบบรุ่นสปริงนะนี่ขอแบบรุ่นสปริง มีแม็กมาให้นะครับนะมีแม็กมาให้ นะครับก็จัดตามนี้เลย นี่แต่งตัวรถมาเรียบร้อย ชาวสวนครับชาวสวน มาเลยครับมาที่นี่ก็ถูกต้องตามรายการนะครับ ก็ถ้าไม่สวยยังไงก็เจ้าของก็ติชมเอาเอง เอาละครับติดตามชมดูได้เลยครับ ครับเราก็มาดูติดคอหน้ากันนะครับนะเพิ่มเติมอีกหน่อยนึง นะเราก็จะทำสะพานนะครับนี่ นะอันนี้ ทำแบบนี้นะครับนะเป็นเหล็กฉากนะครับคว่ำลงไปนะครับแล้วเราก็เจาะรูนะครับนะเจาะรูใส่น็อต ดันขึ้นไปหน่อยเออ เจาะรูใส่น็อตนะครับฝั่งนี้เหมือนกันเสียบเข้าไป นะครับนี่เสียบเข้าไปมันก็จะออกทางนี้ คว่ำเหมือนกันแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูด้านในตัวสะพานเนี้ยเราก็จะเชื่อมน็อตตัวเมียติดกับเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๊บก็ขันเลยได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่เสียโครงตัวถังนะครับนะ อ่าเราก็จะไม่เสียถ้าเราออกเลยเนี่ยเชื่อมเลยเนี่ยเวลาเราถอดอุปกรณ์เครื่องข้างในของเขาเนี่ยมันจะยากนะครับผมก็เลยทำแบบนี้ ครับทำตามก็ได้นะครับไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับไม่มีข้อห้ามตำรวจไม่จับนะครับ โอเค อันนี้เราก็บอกกันเป็นแนวทางสำหรับผู้ ทำคนใหม่รักรถตัวเอง ครับนี่แล้วก็ก็ มาแต้มนะครับแต้มเสร็จเรียบร้อยเล็งให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราก็ถอดออกไปทำข้างนอกครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้อ่ะถอดไปเลย ถอดออกไปทำข้างนอก นะครับเล็งประมาณตรงนี้แหละครับลงมาเลย ครับประมาณนี้ นี่ครับโฉมหน้า ของเวฟร้อยสิบใหม่ล่าสุดนะครับตัวถังคู่ ก็ค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเจาะตรงอื่นก็เสียเปลือกนะครับนะไม่สวย นะครับแต่ตรงนี้ของผมทำแล้วถอดได้โอเคครับอันนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะเจียทำสี นี่ครับใส่น็อตไป นะ ข้างนี้ก็ใส่น็อต ดึงด้านในเอาไว้นะครับ นะ อ่า เสร็จแล้วก็อย่างนี้ นะครับ ตั้งมานะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะครอบ ใส่ไปเลย สวยงาม นี่ครับเราก็มา ตั้งให้ทรงมันได้ ดูดีแล้วครับ นี่ ถอดออกไปเชื่อมครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นะนี่ รูปร่างหน้าตาของ รถแจกฟรี นะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเทสไปทดลองนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง นะนี่เขาก็ซื้อแม็กมาเองเลยนะครับเนี่ยแม็กตัวเนี้ยชุดเนี้ยนะครับใหม่ๆเนี่ย ก็รวมยางด้วยเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับนะแม็กตัวเดียวเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อย อย่าหาว่าสมัยนี้เงิน สองพันห้าร้อย ได้แค่นี้เอง อ่ะเราก็ไปลองดูกันหน่อย ติดแบบสลักนะครับก็ในรูปทรงนี้ครับนะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับของผม แข็งขันแข็งแรง นะครับ ล้มแล้วก็ไม่หลุดนะฮะก็มีเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีชีวิตกลับขึ้นมาขี่ได้ต่อก็มี อ่ะลองขี่ดูครับ ดูสตาร์ทแมนของเราขึ้นครับนะครับ นี่ สวิตช์ ครับครั้งแรกเลย ครับ อ่าวอร์มเครื่องนิดนึง อ่าค่อยๆ เดี๋ยวออกทางค่อยไปเร็ว รถคันนี้ไม่ได้ต่อคอนะครับไม่ได้ต่อคอ ไปเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับนี่ ผมก็ตั้งหลักแต่ไกลจ้ะ นี่แหละครับวิธีการนำเสนอของเราก็มีแบบหลายแบบนะครับอืม เสร็จเรียบร้อยครับนี่เวฟร้อยสิบ i ตัวใหม่สุดเลย นะมีอกสองซีกนี่แหละครับตัวนี้ผูกโบด้วยสวยงามมากไม่รู้ว่าเป็นคุณหญิงเป็นนางสาวตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ ก็ติดตั้งกันแบบ รวดเร็วนะครับนะแบบรวดเร็ว มีปูพื้นมีสลัก ตัวนี้ยาวร้อยสิบห้านะครับกว้างหกสิบหนึ่ง นะนี่ ใหญ่มากกว้างมากเขาก็เตรียมตัวมาเรียบร้อย นะครับสวยงามแค่ไหนไม่สวยก็บอกมาถ้าสวยก็ชมไปก็ว่ากันไปนะครับ นะผมก็เวียนเวียนให้ดูหน่อยไม่ได้มีอะไรมากมาย ครับก็แค่นี้นะครับนะก็ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย คลิปหน้าเราก็จะมาพบกันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องแกไปด้วย ครับก็เราก็จะเอาขึ้นรถนะครับนี่นะเราก็จะเอาขึ้นรถ รถของเราก็เนี่ยอย่างเงี้ยครับมาดีเลยก็คือรถไม่ต้องมีแคปนะครับแล้วเอาพ่วงขึ้นไปได้ปิดท้ายข้ามทางด่วนได้ครับตัวนี้ นะอ่าไปในทางด่วนได้ ครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราก็ มี นะฮะผู้ที่อยากลองต้องการรอคิวที่จะทำนะครับก็มาเทสดูก่อนมาดูก่อนเลยเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับคุณพี่ผู้หญิงนี่เดี๋ยวให้เขาถอดอ่ะผู้หญิงก็ถอดได้ นะครับนะถอดอ่าถอดแล้ววางล่างเนี้ยวางในวางนี่เนี่ยอย่าห่างรถนะเดี๋ยวเผื่อรถมันหลุดนะมันจะหลุดง่ายอยู่ วางเลยวางของก่อนอ่าเดี๋ยวไปโดนสี นะต้องระวังจับรถไว้ด้วยนะ เออจับรถพวกรถมอไซค์ดิเอออ้าวอันนั้นหมุนหมุน หมุนดึงดึง อ้าว อ้าวพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไปประคองไว้นิดนึงอ้าวหันหน้าฝาลงไปหันหน้าฝาสุดอ้าวอ้าวแล้วเข่ามันเหมือนจุงรถดิเข่ามันเหมือนจุงรถดิอ่าครับบิดหน้าฝาลงไปเอ็นนิดๆออกไป ผลักรถออกไปออกไปเออเอาหันฝาสุดระวังโดนสี ไปหน่อยไปหน่อยเอ็นไปเอ็นไปนั่นแหละนั่นแหละนี่ถอดได้ไหมเรียบร้อย ครับนี่ ของผมเป็นอย่างนี้ครับทำได้ทุกคนถอดได้ทุกคนนะอ่าถ้าชอบใจก็มา โอเคเดี๋ยวเราเอารถขึ้นกัน